เรียนพี่น้องชาวไทยนะครับ งานผมนี่เป็นงานที่ มี stage สาม stage stage แรกนั้น ผ่านแล้ว ตอนนี้เรามา stage สอง แล้วจะได้ผลลัพธ์ stage สาม stage สองต้องทำอะไร stage สองนี้ คนไทยทุกคนนะต้องอัปเดตตัวเอง เป็น Sodabaan_Tippatai เพื่อสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจในยุค เอ ไอ นั่นเอง นะ stage สองเนี่ยมีสี่ อ่า สี่อ่า สี่กลุ่มสี่ กลุ่มแรกคือประชาชนนี่แหละ นะ อ่าแล้วก็กลุ่มสองนี่ก็คือกองทัพไทย กลุ่มสามนั่นคือคนเก่งคนเก่งคนฉลาด นะ กลุ่มสี่นั่นคือ ทุกๆตำบล อ่าจะตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจนั่นเอง อาจจะฟัง ยังไม่เข้าใจดีนักแต่ว่าที่นี่ ใช้คำว่าต้องเตรียม เส้นทางให้ประเทศไทย แล้วก็ต้องบอกว่าต้องรีบด้วย ต้องรีบด่วน เพราะตอนนี้สถานการณ์โลกมัน มันพลิกเปลี่ยนเร็วมาก นะ ตอนนี้ข้างบ้าน พม่าเนี่ย ก็ชาติใหญ่ๆนะ เขาพยายาม พยายามจะ มาตรึงกำลัง ทั้งจีนทั้งอเมริกา นะ ก็จะมาทาง บกทางนี้ทางน้ำ ทางทะเลจีนใต้นั้น ก็เป็น สนามรบหนึ่งคราวนี้สนามรบสอง เพราะว่าเขมรไปทำให้มัน เกิด ไปไปไป กระตุกหนวดเสือ ไปกระตุ้นอ่ะ แล้วมันก็เลยสถานการณ์เร็ว ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าต่างชาติชาติใหญ่เริ่ม มีบทบาทในลาวเขมรพม่าแล้ว ส่วนท่าน เก่ง นี่นี้แหละครับ ในงานผมนั้นบอก และงานผมต้องรวมลาวเขมรพม่า กับประเทศไทยเป็นรัฐพุทธใหม่ ซึ่งของเราเนี่ย ต้องคุยกับชาวลาวเขมรพม่า แต่ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งอธิบายชาวลาวชาวเขมรพม่าว่าทำไม ต้องรวมกับประเทศไทย ถ้าไม่รวม แถวนี้จะเป็นสมรภูมิรบ เพราะฉะนั้นคนลาวเขมรพม่าก็ต้องร่วมมือด้วย กับ งานของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ที่เตรียม สมรที่เตรียมไอ้ ไทยลาวเขมรพม่าเนี่ยให้เป็นชาติมหาอำนาจเลย นะ แต่ทั้งสามประเทศนั้นมีปัญหาในประเทศอยู่ ส่วนประเทศไทยก็มีปัญหา แต่ว่า แนวคิดเนี่ย มันเป็นแนวคิดที่ ประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจ เพราะฉะนั้น แนวคิดนี้จึงต้องยืนหยัดเป็นชาติมหาอำนาจด้วยมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่า สี่อภิหลักไทย อ่ะซึ่งเป็นงานที่ผมเตรียมไว้ให้แล้ว แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า จะบอกคนไทยอย่างไร ให้คนไทยเข้าใจ แล้วจะบอกคนลาวเขมรพม่าอย่างไร ให้ทั้งสามประเทศนั้นเข้าใจ เออปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับ จะว่าบอกคนไทยเนี่ยคนไทยก็งงอยู่เนี่ย แล้วต้องบอกต้องรีบด้วยเพราะสถานการณ์มัน มันเร็วขึ้นเนี่ยตอนนี้เขามาล้อมประเทศแล้วเนี่ย นะท่านก็รู้เขาคงได้ข่าวแล้วว่ามีการฝึกซ้อม อ่ะลาวเขมรพม่านี่ ล้อมประเทศไทยอยู่เนี่ยท่านก็ได้ข่าวแน่นอน ไม่ได้ข่าวก็ขอให้รู้เสียว่า รีบตื่นด่วนอย่าช้า รีบตื่นประกาศเป็นชาติมหาอำนาจด่วน เรายังงงอยู่ว่าจะปรับท่าทียังไงยังไม่รู้จะ แสดงท่าทีต่อเวทีโลกอย่างไร แต่ที่นี่มีแล้วบอกแล้วให้ประกาศเป็นชาติมหาอำนาจ บอกเขาไปเลยเรามีลิขิตตอนนี้เรากำลังฟอร์มตัว แต่นี่มัน สถานการณ์โลกมันมาเร็วเกินเพราะนั้นจำเป็นต้องมาพูดกันตรงนี้ พูดไปยังชาวบ้านทั้งหลายคนไทยทั้งหลายบอกว่า ท่านเห็นข่าวท่านรู้แล้วนะท่านเห็นแล้วนะท่านไม่เห็นไม่รู้ก็ต้องรู้ไว้ด้วย ว่าแถวแถวเราเนี่ยเราเห็นบ้านจะเป็นสนามรบ ทางบก ทางทะเลเขาเขาเตรียมไว้แล้วตอนนี้มาทางบกแล้ว แต่จะจุดติดอย่างไรเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขาจะหาวิธีจุดติดอ่ะ การจุดติดก็ต้องหาให้คน ภายในประเทศแตกแยกกันอ่ะ มีเชื่อข่าวนั้นข่าวนี้ปลุกปั่นอะไรสร้างสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเผื่อเรารอเฉยๆนี่มันจะเกิดพวกนี้มาแทรกแซงแล้วปลุกปั่นสร้างจุดขายจุดแตกแยกจุดอะไรแล้วแต่นะเพื่อให้ตรงเนี้ยเกิด เป็นสมรภูมิใหม่เพื่อจะยันกับจีนกับอเมริกาเออ เพราะฉะนั้น ประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศที่มีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจ จึงต้องประกาศด่วนต้องตื่นด่วนประกาศด่วน ประกาศเป็นชาติมหาอำนาจเลยเหมือนกับอเมริกาเหมือนกับจีนนั่นแหละ เราเป็นมหาอำนาจด้านสันติธรรม เราเป็นกลางนี่คือกลางนะท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยทำต้องทำตัวเป็นกลางดิ ก็นี่แหละกลางกลางแบบชั้นสูงกลางแบบก้าวหน้า เออถ้าท่านทำตัวเป็นกลางแบบสมัยโบราณไม่ได้นะครับมันหมดยุค ตอนนี้ท่านต้องทำตัวเป็นกลางแบบมหาอำนาจนั่นเอง ก็คือมหาอำนาจมีสามประเทศอะสามดุลนะเรียกสามดุลตอนนี้ อเมริกากับจีนเนี่ยมันชัดเจนแล้วเป็นสองดุลนะ คราวนี้ดุลที่สามต้องเกิดดุลที่สามคือประเทศไทยนั่นเองอันนี้คือกลางเราจะเป็นมหาอำนาจด้านสันติธรรม คือด้านตรงกลางคือด้านสันติไม่มีอาวุธหนัก เราเน้นเรื่องวัฒนธรรม นะมารยาท จิตวิญญาณ การเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์ประชาชน อาหารการกิน ท่องเที่ยว เราประกาศพื้นที่ สงบ safe haven ของโลกเราประกาศรับชาติสมาชิก เพื่อทำการค้าในแบบ safe haven ของโลกยุคใหม่ไม่ใช่แบบทุนนิยมที่อเมริกา กับจีนทำอยู่คือการค้าแบบทุนนิยมอ่ะ แต่นี่เป็นการค้าแบบใหม่ ทุนสมมาตรเหมือนกัน เพราะนั้นประเทศไทยเนี่ย ต้องรีบประกาศตัวรีบตื่นตัวต่อเวทีโลกด่วนว่าเป็นชาติมหาอำนาจ ตามลิขิตประเทศบอกเขาไปเลยประเทศมีลิขิต ตอนนี้กำลังฟอร์มตัว เราจะปล่อยตัวเป็นชาติมหาอำนาจสันติธรรมนั่นเองด้วยมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่พิหลักไทยที่ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ท่านก็เข้าไปเรียนรู้ในสี่พิหลักไทยผมมันคืออะไรเป็นชาติมหามหาอำนาจได้อย่างไร สี่พิหลัก ระเบียบโลกใหม่ นี่กลุ่มเอส จัดระเบียบโลกใหม่กำลังจัดอยู่ แต่ผมได้จัดเรียบร้อยแล้ว มีรูปมีร่างเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ท่านยังไม่เคยเจอไม่เคยเจอไม่เคยได้ยินไงท่านก็รีบศึกษางาน ประกาศต่อเวทีโลกด่วน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ลาวกับเมียนมาก็จะกลายเป็นสนามรบและประเทศไทยก็จะแย่ เราต้องประกาศตัวเป็นเจนเลย เป็นกลางแบบก้าวหน้าแบบชั้นสูงอ่ะก็คือเป็นชาติมหาอำนาจเหมือนเขานั่นแหละ เออแต่เป็นมหาอำนาจแบบเป็นกลางอ่ะพอจะนึกภาพออกมาเป็นกลางนะแต่เป็นกลางชั้นสูงเป็นมหาอำนาจไปถือดุลที่สามของโลกนั่นแหละคือบทบาทตัวตนประเทศไทยที่แท้จริง นักเรียนมายังประชาชนชาวไทยตื่นตัวได้แล้วทั้งบ้าน ปรับตัว ปรับ ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีชาติใหม่นะเอาแล้วผมก็แจ้งมาให้ทราบ แบบนี้แหละ แต่ท่านยังมึนยังงงกันอยู่ แต่ท่านเห็นการแล้ว เห็นการของโลกแล้วแต่ท่านไม่รู้จะทำตัวไง ท่านไม่ต้องไปรอรัฐบาลไม่ต้องรอ ด็อกเตอร์ไม่ต้องรออาจารย์มหาลัยไหน ไม่ต้องรอคนมียศมีฐา อะไรไม่ต้องรอใครเลย ท่านรีบ ดูงานของแอดธรรมจารย์นักอนาคตศาสตร์ดูแล้วปฏิบัติตามด่วนเพราะนี่คือ ตัวจริงของประเทศไทยที่ต้องเป็นชาติมหาอำนาจเลย ผมได้ออกแบบให้เรียบร้อยแล้วนะ ท่านไม่ต้องไปรอหน่วยงานใดสิ้นเขาไม่มี เขาไม่มีรัฐบาลก็ไม่มีพรรคการเมืองไหนก็ไม่มี สถาบันไหนก็ไม่มี นะ อาจารย์มหาลัยไหนก็ไม่มีด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ไหนก็ไม่มี ที่นี่มันเรียกเป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธี นะแผนเป็นของมีเรียบร้อยเฟกมันเป็น stage สอง stage หนึ่ง stage สอง ต้องลงมือบัตร เป็น process คือประเทศไทยเป็นมหาอำนาจ stage เราจะได้ผลจาก การเป็นชาติมหาอำนาจเป็นยังไงไปดูรายละเอียดในคลิปต่อ อธิบายให้ทราบนะเอาละคลิปนี้ขอทราบว่า เราต้องสงครามชั้นสูง เป็นสงครามชนชาติ ที่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เป็นชนใหม่ จากประชาชนที่เป็นชนชั้นแรงงานตก แล้วก็ไม่มีคนรวยผูกขาดสองชนชั้นที่จะหายไป จะมีเฉพาะชนชั้นกลางนั่นเองชนชั้นกลางที่เป็นคนรวยพื้นฐานทุกคนจะมีมูลค่าตัวยี่สิบล้านบาท มันจะเป็นไปได้ไงอะไรเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยเป็นของใหม่หมดเป็นเรื่องโลกอนาคตเป็นมาตรฐานของโลกอนาคตที่ประเทศไทยวางมาตรฐานหรือหรือระเบียบโลกใหม่นั่นเองคือประเทศไทยเนี่ยแหละวางระเบียบโลกใหม่ตอนนี้จีนกับรัสเซียกับ อินเดียเนี่ย เขาเขาเขากำลังจะวางระเบียบโลกใหม่แต่ว่าเขาก็ต่อแตะเพิ่งเดินอ่ะ ประเทศไทยตอนนี้เราก็เดินแซงก็ได้ รีบประกาศด่วนดูงานผมว่างานผมทำไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าดูงานผมแล้วรีบประกาศแล้วจะแซงแซงกลุ่ม เอส ซี โอ แซงจีนแซงรัสเซียแซงอินเดียเลย เนี่ยเนี่ยนะรีบรีบประกาศด่วน รีบชิงประกาศด่วนรีบตื่นตัวด่วนทั้งบ้านทั้งเมืองอย่าช้า นะเราเสียโอกาสมาเสมอเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนิสัยใช่ไหม ช้าไม่ทันไม่ตามโลก จนกระทั่งเสียโอกาสเป็นประเทศชอบทำโอกาสดีให้เป็นโอกาสเสียไง ประเทศไทยเราถนัดมากเลยก็ทำโอกาสดีให้เป็นโอกาสเสียก็เสียมาตลอดเนี่ย แล้วครั้งนี้ก็จะทำให้เสียอีกไหมเนี่ย นี่เรื่องที่สำคัญมาเป็นเรื่องว่า เราไม่มีหลังพิงฝาแล้วไม่มีทางไปแล้ว มีแต่ประตูเดียวต้องเป็นประกาศเป็นชาติมหาอำนาจ ถ้าจะทำตัวเป็นกลางแบบสมัยก่อนไม่ได้คุณจะเป็นกลางเขาจะไม่เกรงใจเนี่ยเขาไม่เกรงใจเขามาแล้วเนี่ย มาล้อมประเทศไทยเนี่ยเขาเกรงใจไหมล่ะเออคุณยังทำตัวเป็นกลางอยู่เหรอถูกล้อมอยู่ตรงกลางเป็น สถานะเป็นกลางแบบไม่ได้เป็นชาติมหาอำนาจนี่มัน มันทุเรศอ่ะมันไม่มีศักดิ์มีสีมันหมดสภาพไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงคือประเทศตัวปลอม คุณอย่าทำตัวเป็นกลางแบบเสียศักดิ์ศรีนะครับ คุณทำตัวเป็นกลางชั้นสูงนะครับเป็นกลางคือไปถือดุลที่สามของโลกเลยประกาศเป็นชาติมหามหาอำนาจเหมือนอเมริกาเหมือนจีนเหมือนกลุ่มบริก เพราะว่าเรามีลิขิตต้องเป็นและอย่างเรามียุทธศาสตร์ยุทธวิธีมาตรฐานใหม่ที่ผมแปะเตรียมไว้ให้หมดแล้วทั้งระบบระบอบการปกครองทั้งการค้าทั้งวิถีชีวิตทั้งไลฟ์สไตล์มาตรฐานใหม่เรียกว่าเปลี่ยนโลกเลยเรานี่แหละประเทศไทยนี่แหละเป็นประเทศวางระเบียบโลกตัวจริงแท้จริงของจริง ท่านก็รีบเร่งเข้ามาเรียนรู้งานของแอดธรรมใจด่วนเลย นี่แหละของจริงของแท้รีบประกาศต่อเวทีโลกในขณะที่โลกยังไม่มีอะไรเลยนะครับเขายังไม่มีเขาไม่รู้จะวางแบบไหน ที่นี่วางให้เรียบร้อยหมดแล้วทั้งการเงินเศรษฐกิจการค้าวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ระบบระบอบการปกครองแบบใหม่ และชาติสมาชิกกลุ่มการค้าใหม่เกิดขึ้น เราเป็นมหาอำนาจสันติธรรมเผลอๆเป็นเบอร์หนึ่งโลกอ่ะเพราะประเทศที่มีอาวุธจะเกรงใจ คุณฟังประโยคผมทูกคุณฟังประโยคผมรู้เรื่องไหม ประเทศที่มีอำนาจมีอาวุธทั้งหลายจะเกรงใจประเทศไทยทำไมเกรงใจท่านอาจจะงง ผมจะบอกให้ ท่านต้องใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ และประเทศอื่นจะเกรงใจเพราะลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจแสนยานุภาพของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็คือทหารที่ถืออาวุธนั่นแหละครับ ทุกประเทศมีทหารใช่ไหม ทุกประเทศยิ่งใหญ่ไม่กลัวใครก็เพราะมีอาวุธมีทหารใช่ไหมเออไอ้ไอ้ทหารที่มันถืออาวุธนั่นแหละครับ เขาเป็นสมาชิกของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ประเทศไทยทำเป็นทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วประเทศอื่นก็จะเลียนแบบตามประเทศไทยนี่เอง ก็จะใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเหมือนกัน แล้วทหารพวกนั้นมันจะแปรพัก เออทำไมทหารแปรพัก ไปดูรายละเอียดข้างในแล้วกัน ทหารอย่าลืมว่าทหารทุกคนที่มีอาวุธเป็นสมาชิกของลัทธินี้หมด แล้วลัทธินี้มันมีมาตรการอย่างไรทำไมทำไมทหาร ตัวเล็กตัวน้อยถืออาวุธมันจึงไปเปลี่ยน กองทัพได้เออ นะไปฟังรายละเอียดข้างใน ไอ้นี่นี่คือสัญลักษณ์ภาพของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะ เพราะฉะนั้นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่ใหญ่นะครับ เมื่อสมบูรณ์แบบแล้วใหญ่ คุมโลก โดยประเทศไทยคุมโลก ถ้าจะฟังผมแบบเอ้ยเผลอเจอมาจากไหนวะหลุดมาจากไหนกินยาไม่ครบโดสไอ้กลับไปกินยาเว้ย ท่านจะแนะนำเป็นอย่างนี้ถูกไหม ไม่ต้องมาแนะนำหรอกครับ นี่คือยุทธศาสตร์นี่คือยุทธวิธีนี่คือแท็กติกนี่คือกลยุทธ์ของประเทศไทย ที่เราจะต้องทำและเราต้องไปอยู่ไปใช้ไปแสดงต่อไปที่โลกและนำโลก เข้าใจประโยคที่พูดมาทั้งหมดนี้ไหมคุณก็ไปนำโลกไปอยู่ไปใช้ไปแสดงด้วย ประเทศไทยปัจจุบันคุณจะต้องทิ้งนะ เข้าใจประโยคที่พูดไหม ประโยคปัจจุบันต้องทิ้ง นะเอาแล้วผมยิ่งพูดท่านยิ่งมึนยิ่งงงยิ่ง ช็อกไปใหญ่เลย เพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้ แต่ผมจะบอกให้ อะไรที่โลกนี้เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปแล้วหลายอย่างหลายหลายเรื่อง ท่านตามไม่ทันนึกไม่ถึง เหมือนกันอันนี้ก็อันเดียวกัน นะ อันนี้ทางการปกครองท่านก็นึกไม่ถึงเหมือนกัน มันเป็นการปกครองแบบใหม่นะครับเป็นมาตรฐานใหม่เป็นระเบียบโลกใหม่อะประเทศไทยเป็นผู้ประกาศนำเสนอรีบตื่นด่วน ระหว่างทางเลือกผมให้ท่านเลือกมีสองทาง ทางหนึ่งนำโดยอนุทินชาญวีรกุลพาประเทศไทยเล่นกับเมืองน้ำเน่าเป็นประเทศตกชั้นตกอันดับ กับอีกทางหนึ่งทางใหม่ที่ผมประกาศเนี่ยผมมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดของประเทศไทยเลยนะครับประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด นะ พาประเทศไทยไปเป็นไปทำการเมืองโลก เพื่อไปเป็นไปถือดุลที่สามของโลกนั่นเอง ระหว่างอนุทินชาญวีรกุลกับอาทิเมธอดุลโรจน์กีรติ ท่านจะเลือกเส้นทางของใคร อันนี้ขอเชิญสื่อเข้ามาเจาะมาชัย มาดูงานของผมมาดูวิสัยทัศน์มาดูยุทธศาสตร์ยุทธวิธีแท็กติกทั้งหลาย ดูนโยบายของรัฐต่างๆทั้งหลายเป็นอย่างไร แล้วไปเทียบกับของอนุทิน เอาไปเทียบของอนุทิน ระหว่าง เส้นทางเดินของประเทศ อนุทินชาญวีรกุลกับเส้นทางเดินของประเทศ อาทิเมธอดุลโรจน์กีรติ ประชาชนจะเลือกทางไหนประชาชนจะเลือกทางไหนสื่อต้องให้ความเป็นธรรมเสนอเท่าเทียมกันผมมาประกาศเป็นผู้นำของประเทศไทยคนหนึ่งเหมือนกัน พูดง่าย มาแข่งอ่ะมาแข่งมาแข่งกับอนุทินอ่าพูดง่ายๆมาแข่งอนุทิน ให้ประชาชนได้เลือกโดยปกติประชาชนไม่มีทางเลือกนะ วันนี้ทางเลือกใหม่มาแล้ว ขอเชิญสื่อทั้งหลายทำเสนอข่าวเออกระเลิกเกรียงไกรยิ่งใหญ่ เออกระเลิกเกรียงไกรยิ่งใหญ่นะครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนจำเป็น คนไทยต้องตื่นต้องฟื้นทั้งบ้านทั้งเมืองต้องลงไม้ลงมือ action ปฏิบัติการเป็นคนไทยตัวจริงให้ชาวโลกได้รู้เห็นแล้วนี่คนไทยตัวจริงเป็นแบบนี้ เป็นแบบที่ผมแหวกไว้ให้นั่นแหละครับคือคนไทยตัวจริงแต่ถ้าท่าน ไม่ทำตามที่ผมแนะนำท่านจะเป็นคนไทยตัวปลอม ซึ่งเป็นคนเนรคุณชาติ เป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวจรัยแห่งชาตินั่นเอง เราเป็นกันอยู่นะผมมาแจ้งให้ทราบเราเป็นกันอยู่ ประเดี๋ยวผมอธิบายว่าทำไมเราจึงเป็นตัวจรัยแห่งชาติ ชาติมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจแล้วท่านเฉยไม่ทำอะไรเลยปล่อยโอกาสดีให้เป็นโอกาสเสีย เขาเรียกจัญไรไหมครับเป็นคนจัญไรไหมครับ พอจะเข้าใจประโยคที่ผมพูดไหม นะ เอาละผมมาท้าทายมา challenge ด้วย เพราะนั้นประชาชนทั้งหลายต้องรับ challenge นะครับ ระหว่างทางเดิน ของอนุทินชาญวีรกุลกับเดิน ของอัจฉิเมธรกิติ ท่านจะเลือกเส้นทางไหน นั่น ขอเชิญเขาเรียนรู้ครับเอาละผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับแอดธรรมาธิปไตยนักการศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ